มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้ง ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทย เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยบอสภัทรพล รัตนดาวเรือง ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกชนชั้น ทุกสาขาอาชีพ พ่อค้า แม่ค้า นักเรียนนักศึกษา ชาวสวนชาวไร่ ชาวนาเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพ ลงทะเบียนฟรี สอนคนสร้างงาน สร้างอาชีพ มีทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ลงทะเบียนฟรี สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง
เพราะคนไทยใช้ไฟแพง นะใช้ไฟแพงแล้วก็ จ่ายค่าไฟเนี่ยมหาศาลแพงมาก ก็เลยมีแนวโน้มว่าจะเอาโซลาร์เซลล์นะคือระบบเซ็ตไปหมดเรียบร้อยแล้ว เราทำงานเนี่ยนะ ผ่อนได้ถึงเจ็ดสิบงวดอ่า ผ่อนเจ็ดสิบงวดหรือจะผ่อนตลอดชีวิตไม่มีส่วนลด ผู้แนะนำก็รับค่าคอมมิชชั่น ตามงวดที่เขาจ่ายค่าไฟสมมติจ่ายค่าไฟเดือนละสามพันอ่าก็มาเหลือผ่อนโซลาร์เซลล์สักเดือนละสองพันอย่างเงี้ย จ่ายเจ็ดปีอ่าคนแนะนำก็ได้คอมมิชชั่นเจ็ดปี อ่าก็ไม่อยากให้คนไทยไปลำบากลำบน นะและส่วนบริษัทที่ร่วมจอยธุรกิจก็เป็นของคนไทยนะก็เป็นแอป เขาเรียกว่าเป็นแอปใครมีร้านค้าใครมีบริษัทเครือข่าย ขายตรงใครมีสินค้าก็เอามาฝากขายมาวางขายได้เลย อันนี้เป้าหมายของแม่อุสานะคะขอบคุณมากๆ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้ง ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทย เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยบอสภัทรพล รัตนดาวเรือง ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกชนชั้น ทุกสาขาอาชีพ พ่อค้า แม่ค้า นักเรียนนักศึกษา ชาวสวนชาวไร่ ชาวนาเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพ ลงทะเบียนฟรี สอนคนสร้างงาน สร้างอาชีพ มีทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ลงทะเบียนฟรี สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง